นี่ครับ มีใครสงสัยไหม ว่าแมงเม่า ที่มันบินลงมาเนี่ย เยอะๆเนี่ย แล้วมันหายไปไหน มาดูครับว่ามันหายไปไหนกัน อ่า ดูครับ นี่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 ดูนะ ดูนะ มันจะหายไปไหน ดูหลักฐานเลย นี่ไง นี่ไงหลักฐาน นี่ไงมันหายไปไหนล่ะ มันจะหายไปไหนได้ล่ะ มันโดนด็อบบี้ไปแล้ว <laughs> ลูกสาวตั้งชื่อให้ว่าด็อบบี้ครับ นี่ด็อบบี้กินใหญ่เลย ฝั่งนู้นก็เพื่อนเต็มเสียง เอาด็อบบี้ กินเข้าไป เอาให้อิ่มเลย นี่นี่นี่ดูคู่นี้ดูคู่นี้ เรียบร้อย นี่ ต่อตูด ทำไมไม่ต้องเดินต่อตูดกันเลยนะ โอ้ยฝั่งนู้นก็เยอะมาก มาอีกแล้วต่อตูดไปแล้ว โดนอีกแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอ่าไม่โดน ข้างหลัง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  เรียบร้อยโอ้โหนู่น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  เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วอึบอึบอึบเรียบร้อย นี่ต่อตูดไหมล่ะต่อตูดไหมล่ะเนี่ย ต่อตูดมาหายแล้วต่อตูดมาหายแล้ว เรียบร้อย เสร็จคู่เลย อิ่มแล้วสิท่า ฮะ อิ่มไหมอิ่มยัง ยังอีกอ่ะ อ่ะเอาอีกอ่ะ นี่นี่นี่ นี่ เอาอีก อิ่มไหมไอ้ ไอ้ ไปแล้วนะ อ่ะ กินเองต่อไป เดี๋ยวติดไฟไว้ให้นี่แหละ มันจะได้ไม่กลายเป็นปลวกกินบ้าน ฝากเองด้วยแล้วกัน อุ้ย จบคลิป